สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ กระรอกน้อยกินกล้วยหางมุกค่ะวันนี้ ห่างหายหน้าจอไปนานเลยนะ แก้วกระรอกน้อย ทำไมหางรู้สึกว่าหางกร่อนหมดเลยอ่ะ มันย้อนแสงไหมเนี่ย ทำไมหางกร่อนกร่อน ฮะ หาง รู้สึกว่าหางบางๆ นกประหลอดหน้านวลก็มาคอย เอากล้วยสุกขึ้นให้สองลูก โอ้โห โอ้ ปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือก ห่างหายหน้าจอไปนานเลย นก นก นกคอยค่ะ นกคอยอยู่ โอ้ย น่าเอ็นดูมากเลยค่ะ กินไม่มีทิ้งเลยนะคะ กินแบบไม่มีทิ้งเลยนะ เนี่ย ไกลๆ ไกลๆ ให้เห็นไกลๆ ชัดๆ มันย้อนแสงเนาะ เออ ตรงนี้มุมนี้เห็นนะ ดูใบหูของนาง เอาน้ำหอนกินกาแฟบ่ ผุนไปแล้ว ผุนผุนไปแล้ว ผุนไปแล้ว ไปแล้ว